ครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการรับมือภัยพิบัติในภาพรวมเนี่ยนะครับคือเราก็แบ่งการจัดการภัยพิบัติว่าก่อนภัยมา ขณะเกิดภัยและก็ หลังภัยผ่านนะครับ ก็ก่อนภัยมาขณะเกิดภัยหลังภัยผ่าน 3 อย่างนี้ครับจริงๆก็จะมีเรื่องแยกย่อยอยู่ที่ต้องทำนะก่อนภัยมาก็คือต้องการเตรียมความพร้อมการป้องกันนะครับตรงนี้สำคัญมากๆเลย2ส่วนนี้นะครับคือตามหลักที่เขาบอกว่า 2P 2R นะครับ 2P นี่สำคัญมากๆคือถ้าเราเตรียม 2P ดีหมายความว่าเราเตรียมความพร้อมการป้องกันภัยไว้อย่างดีนั่นหมายความว่าต้องเตรียมเรื่องของความรู้องค์ความรู้ชุมชนจะต้องมีข้อมูลพื้นที่อย่างดีนะครับข้อมูลแผนผัง ในชุมชนนะครับและก็ศึกษาภัยพิบัติของตัวเองว่าภัยของที่บ้านตัวเองเนี่ยมัน มีภัยอะไรบ้างที่เป็นภัยหนักๆนะภัยจากน้ำภัยจาก ลมภัยจากฝนภัยจากดินโคลนถล่มภัยจากกัดเซาะชายฝั่งหรือภัยอื่นๆเนี่ยที่มีเนี่ยต้องวิเคราะห์ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของเขาแล้วก็ต้องไปดูว่ารอบๆของชุมชนตรงนั้นเนี่ยมีภัยอะไรเหมือนกันที่เป็นภัยที่สำคัญของเขาเองนะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีที่มาของภัยที่อยู่ของภัยแล้วก็ ภัยผ่านไปนะก่อนภัยมาก็มาจากเพื่อนบ้านของเราเนี่ยเข้าสู่พื้นที่ของเราเราก็จะเจอภัยหลังจากนั้นก็เราก็ส่งภัยเนี่ยไปให้ต่อกับชุมชนอื่นนะหรือภัยจะจบตรงที่นี่บ้านเราก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับลักษณะของภัยนะครับจะเห็นว่าถ้าเรามีเรื่องของแผนที่ เสี่ยงภัยนะครับแผนที่ชุมชนนะครับแผนปฏิทินการดำเนินชีวิตนะไม่ว่าจะเป็นแผนอาชีพหรือว่าแผนเรื่องของ แผนปฏิทินภัยพิบัติเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่จะต้องศึกษาเตรียมความพร้อมเอาไว้นะครับอีกอย่างที่สำคัญมากคืออาสาสมัคร นะครับในการที่จะเฝ้าระวังภัยและก็ช่วยเหลือภัยหรือกู้ภัยนะครับตรงนี้สำคัญมากๆเลยซึ่งจำเป็นจะต้องเชื่อมโยงในระดับใหญ่นะครับซึ่งตรงนี้ความเป็นเครือข่ายเนี่ยสำคัญมากๆเครือข่ายก็คือเครือข่ายของคนในพื้นที่เองเครือข่ายของคนนอกพื้นที่ที่จะเชื่อมโยงกันการสื่อสารนะครับการสื่อสารก็ถือว่าจำเป็นมากๆในการที่จะต้องติดต่อสื่อสารภายนอกภายในถ้าเกิดว่าแผนฉุกเฉินเกิดไม่สามารถจะสื่อสารได้โดยการสื่อสารในช่องทางปกติเนี่ยจะทำอย่างไรวิทยุทั้งหลายชุมชนอะไรพวกนี้ต้องเตรียมความพร้อมอันนี้ก็ต้องสำคัญมากๆองค์ความรู้ที่จะรู้เท่าทันล่วงหน้าในการทำนายล่วงหน้า3วัน5วัน7วันมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างข้างหน้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า 2P เตรียมความพร้อมได้ค่อนข้างดีนะครับตัวเผชิญภัยก็จะเผชิญภัยโดย R response เนี่ยครับเผชิญภัยอย่างมีหลักการอย่างมีลู่ทางมีแนวทางมีทิศทางอันนี้ก็จะทำให้ลดโอกาสที่จะได้รับผลกระทบค่อนข้างสูงเช่น น้ำจะเข้ามาในพื้นที่เนี่ย ในของเราในพื้นที่3จังหวัดเนี่ยน้ำกำลังจะเข้ามาในพื้นที่เนี่ยเราจะเตรียมการอย่างไรเรารู้ว่าน้ำจากเขื่อนบางลางเนี่ยจะมาถึงปัตตานีในเวลาอีก2วันข้างหน้าเนี่ย48ชั่วโมงเนี่ยหรือว่ายะลาเนี่ยน้ำจากเขื่อนบางลางจะมาถึงยะลาอำเภอเมืองใช้เวลา18ชั่วโมงถึง20ชั่วโมงเนี่ยเราจะเตรียมการอย่างไรเนี่ยคือการรู้เท่าทันล่วงหน้าและ เราไม่สามารถจะย้ายบ้านหนีได้แต่ว่าเราสามารถที่จะ เคลื่อนตัวเราและสมาชิกและก็สิ่งของสำคัญเนี่ยออกไปนอกพื้นที่ก่อนได้แล้วค่อยเข้ามาแต่เตรียมความพร้อมตรงอื่นไว้ถ้าน้ำผ่านมาเราจะไม่สูญเสียมากอันนี้คือในช่วงของการเตรียมความพร้อมและเผชิญภัยพอเผชิญภัยก็คือมันมี2อย่างคือเราจะอยู่กับภัยตรงนั้นแล้วก็จัดการให้ได้ในตอนนั้นกับอีกอย่างคือเราไปอยู่ที่อื่นแล้วก็แต่ว่าเตรียมความพร้อมเอาไว้ว่ามาแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรจะได้รับผลอย่างไรก็ค่อยว่ากันอีกที อันที่3คือการ ฟื้นฟูเยียวยาการช่วยเหลือ ตอนที่ประสบภัยแล้ว ตรงนี้ก็คือหลักจริงๆแล้วเราก็ไม่อยากให้เกิดในช่วงนี้มากนักนะไม่อยากให้หน่วยงานทั้งหลายเนี่ยมาเน้นในแค่การช่วยเหลือการให้อาหารตรงนี้เท่านั้นแต่ถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นครับแต่เราก็ไม่อยากให้มันเกิดหนักในภาวะของหลักๆในเรื่องของการเกิดภัยในช่วง การที่เราจะมาฟื้นฟูเยียวยาเน้นตรงนี้โดยที่ไม่ได้ไปเตรียมความพร้อมข้างหน้าเนี่ยนั่นหมายความว่าจะเห็นว่าถ้าเราเตรียมความพร้อมดีเผชิญภัยก็จะมีหลักการถูกทางการเยียวยาตอนหลังก็จะไม่ได้รับผลกระทบมากนักเนี่ยก็จะเป็นจุดดีของงบประมาณเนี่ยไปเน้นในส่วนของการเตรียมความพร้อมให้ความรู้ซึ่งการเตรียมความพร้อมนี่ไม่ใช่ทำก่อนนั้น2วัน3วันแต่ว่ามันต้องเตรียมระยะยาวคือทุกวันคือการเตรียมความพร้อมในการรับมือภัยพิบัติการป้องกันเตรียมความพร้อมเนี่ยทำมันทุกๆวันที่เป็นวันปกตินะครับอันนี้ บางทีเราอาจจะเข้าใจไปว่าเราช่วยทำเวลาก่อนพายุจะมาก่อนฝนจะมา 2-3 วันเนี่ยมันอาจจะไม่ทันบางอย่างเนี่ยต้องเตรียมความพร้อมไว้ก่อน นะครับเช่นต้นไม้อะไรทั้งหลายพวกนี้จะต้องตัดกิ่งอะไรไว้บ้างถ้ามีพายุจะมาแทนที่เราจะไปโค่นโคนก็ให้ไปจัดการ นะให้ลมเนี่ยมันผ่านได้ต้นไม้ยังยืนอยู่กับเราได้หลังจากพายุผ่านไปแล้วตัวพื้นที่ของเราเนี่ยต้นไม้ของเราก็ยังอยู่กับเราได้เหมือนกันอันนี้ก็คือเป็นเราเรียกว่าเราสามารถจัดการได้ดีกว่าการทำลายอย่างนี้ครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นถ้าเราวางแผนไว้ดีนะครับทำงานร่วมกันมีเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับแล้วก็ตัวประชาสังคมนักวิชาการตัวประชาชนเองในพื้นที่นักข่าวสื่อทั้งหลายเนี่ยทำงานร่วมกันกู้ภัยพยาบาลอะไรทั้งหลายทั้งหมดตรงนี้นะครับโรงพยาบาล ก็สามารถที่จะทำให้งานเนี่ยเชิงระบบเครือข่ายที่มันมีศักยภาพสูงได้อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราฝันเอาไว้ว่าเราอยากเห็นภาพแบบนี้นะครับ อย่าง PP Watch เองเนี่ยเราไม่ได้ไปเน้นในเรื่องของการจัดการ ฟื้นฟูเยียวยานะแต่เราสามารถประสานงานให้ได้ เราเน้นว่าจะให้องค์ความรู้เตรียมความพร้อมเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยอย่างไรนะครับ ตรงนี้ให้ความรู้ไปตั้งแต่แรกคือเราจะทำงานทั้งปีนะครับ เพื่อที่จะให้องค์ความรู้กับคน ให้คนเตรียมความพร้อมรู้เท่าทันภัยได้ และก็ติดตามข้อมูลอากาศในทุกๆวันได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราเน้นมากๆ เพราะว่าในส่วนของการเผชิญภัยเนี่ยเราไม่สามารถจะไปวิ่งพร้อมชาวบ้านได้ เพราะว่าตรงนี้ก็คือว่าเป็นการบททดสอบจากการเตรียมความพร้อมของเราว่าเราเตรียมความพร้อมให้กับชาวบ้านดีแค่ไหน และชาวบ้านเนี่ย ได้รับผลกระทบอย่างไร และจัดการภัยของเขาด้วยตัวของเขาเองได้อย่างไร คือถ้าเราจัดการภัยได้